สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้เราพามาชมเป็นตัว เอ่อ Toyota Corolla Cross นะครับผม คันนี้ลูกค้าใส่เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็พร้อมสปอยเลอร์และคาดเอวนะครับ หก ชิ้นนะครับ ตัวนี้งาน Lumga ครับผม ด้านหน้านะครับ แบบครอบเต็มกันชนนะครับ ลองดูนะครับ หน้าตารถนะครับ ลูกค้าสังเกตดูทำไมแบบคันดูใหญ่ขึ้นบึกบึนขึ้นนะครับ เส้นสายสวยคมมากขึ้นนะครับ อันนี้คือใส่สเกิร์ตหน้านะครับ แบบครอบเต็มกันชนเลยนะครับ หน้าเปลี่ยนแบบนี้เลย ทำสีขาวตามรถนะครับ ตัดดำเงานะครับ มีคาดแดงนะครับ ดูครับหน้าใหญ่นะครับ ตัวนี้ เราไล่มาชิ้นข้างนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นสเกิร์ตนะครับ ด้านใต้นะครับ สีดำเงานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตชายลงมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวที่กาบประตูนะครับ ที่มีโลโก้คำว่า Cross นะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะครับ เป็นกาบข้างนะครับ กาบข้างประตูนะครับผม สีดำนะครับ แล้วก็มีคาดบอลเงินนะครับ ครับไล่มาด้านหลัง ด้านหลังสเกิร์ตหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีดำเงานะครับ มีตัดสีขาวมุกด้านใต้นะครับ และมีคาดแดงนะครับ เป็นท่อแฝดสีท่อด้วย ในเซตนี้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวคาดเอวนะครับ ตัวนี้ คาดเอวใส่ไว้บั้นท้ายจะดูโด่งๆขึ้นมานะครับ แบบนี้เลย อีกชิ้นหนึ่งนะครับ สปอยเลอร์ด้านบน สวยเต็มนะครับ ตัวนี้ รอบคันครบชุดจัดไปนะครับ แบบนี้ อยากแต่งแบบนี้ทักมาเลยนะครับ ร้าน BR Skirt โซนมหาชัยพระรามสองนะครับ จัดให้สวยๆแบบนี้เลย อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้เราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับ